หลังไมค์บอล กัปตันเฮนโด้อำลาทีม การจากลาสู่ตำนานอย่างแท้จริง ก่อนจะเข้าไปฟังกันต่อ แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จอร์แดน เอนเดอร์สัน กัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้ประกาศอำลาทีมอย่างเป็นทางการแล้ว เตรียมย้ายไปอัลอิตติฟัครับทรัพย์แบบเน้นๆที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ทางเจอร์เกน คล็อปต้องเล็งมองหาตัวแทนคนใหม่ การอำลาของกัปตันเฮนโด จอร์แดน เอนเดอร์สันในฐานะที่อยู่มาใช้ชีวิตในถิ่นลิเวอร์พูลไปแล้ว 12 ปี จากกัปตันสู่ตำนานอย่างแท้จริง โดยเล่นไปทั้งหมด 492 นัด ยิงไป 33 ประตูกับ 61 แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์ไป 7 ถ้วยทั้งรายการ EPL 1 แชมป์ FA คัพ 1 แชมป์ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 แชมป์ ลีกคัพ 2 แชมป์ UCL 1 แชมป์ และคลับเวิลด์คัพ 1 แชมป์ โดยทางจอร์แดน เอนเดอร์สันได้มีการออกมาพูดถึงการอำลาไว้ว่า 12 ปีที่ผ่านมา มันยากที่จะอธิบายเป็นคำพูด แต่การบอกลามันยากซะยิ่งกว่า ผมจะเป็นลิเวอร์พูลตลอดไปจนวันตายขอบคุณ You Never Walk Alone จอร์แดน เอนเดอร์สันกล่าวอำลา ในการไปของเฮนโดจะมีการเสริมแดนกลางอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิก โซโบไลแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เพียงพอ เพราะยังมีข่าวว่าฟาบินโญ่ก็จะมีโอกาสย้ายทีมออก งานนี้ทางเจนคล็อปต้องเล็งหาเพิ่มอีกที่คาดไว้ก็จะมี คาลวิน ฟิลลิป นักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่อง ลงเล่นให้เรือใบทั้งหมดไป 12 นัด รวมเล่น 290 นาทีเท่านั้น แถมยังเป็นตัวเล่นที่ทับตำแหน่งโรดี้และจอห์นสโตนยากมากที่จะขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม ดังนั้นโอกาสที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ค่อยอยากขายผู้เล่นให้คู่แข่งสักเท่าไหร่ แต่ก็มีโอกาสปล่อยตัวเพราะด้วยมีปัญหาเรื่อง Financial Fair Play เคเฟรน ตูราม นักเตะของทีมนีส เป็นลูกชายของลียงตูรามอีกด้วย กำลังทำผลงานได้อย่างดี ตกเป็นเป้าหมายของทีมในยุโรปหลายทีม โดยเจ้าตัวเล่นในตำแหน่งกองกลางสไตล์ box to box เล่นบอลได้เหนียวแน่น เกมรับดี เป็นมิดฟิลด์ที่โดดเด่นเหมาะกับการทำทีมของเจอร์เก้น คล็อปและเหมาะที่จะมาแทนที่อย่างเฮนโดอีกด้วย เรเมโอ ลาเวีย นักเตะของทีมเซาแธมป์ตันคนนี้ เจอร์เก้น คล็อปให้ความสนใจเคยได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วที่ 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1,760 ล้านบาท แต่ทางนักบุญได้ปฏิเสธไป ต้องการที่ 50 ล้านปอนด์ประมาณ 2,200 ล้านบาท ในส่วนของลาเวียนั้นสามารถเล่นเกมรับได้ดี มีครบทุกอย่างที่คล็อปต้องการ และมีอายุเพียง 19 ปี เคอร์ติส โจนส์ ต้องเด็กในสังกัดนี่แหละที่ลงแทนเฮนโด โดยเจ้าตัวมีการพัฒนาฝีเท้าอย่างดีต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นพร้อมทุ่มเทให้กับทีม แต่ไม่ค่อยรับโอกาสลงเล่นสักเท่าไหร่ นี่อาจจะเป็นโอกาสขึ้นเป็นตัวหลักได้เต็มที่ แต่เจ้าตัวมีปัญหาเรื่องการโชว์ฟอร์มไม่ดีอย่างต่อเนื่อง และมีอาการบาดเจ็บเป็นช่วงๆ ในฐานะที่อยู่กับลิเวอร์พูลมา 4 ซีซั่น ลงเล่นไป 36 นัด แต่ช่วงหลังคอร์ติส โจนส์โชว์ผลงานดีที่สุดในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้คอร์ติส โจนส์ยังเป็นกำลังสำคัญนำอังกฤษคว้าแชมป์ยูโร U21 และมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ และคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การจากลาจอร์แดน แอนเดอร์สัน เขาจะอยู่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลตลอดไป ผู้เล่นที่ไม่ย่อท้อต่อคำครหาสู่ผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูล กัปตันจอร์แดน แอนเดอร์สัน สู่ตำนานอย่างแท้จริง ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ